เขียวขาวเด่นและเห็นเป็นสง่า
เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผม นายสิทธิชัยใจพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง วันนี้จะได้นำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภท ขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านวิชาการ โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลแม่สุก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ได้กำหนดวิสัยทัศน์เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน คือ มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรม รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ รู้ทันเทคโนโลยี มีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร และมาตรฐานตัวชี้วัด โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ การศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติทุกกลุ่มสาระ มีค่าเฉลี่ยรวม สี่สิบสี่จุดหกศูนย์ และมีค่าเฉลี่ยรวมทุกกลุ่มสาระสูงเป็นลำดับที่หนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง โรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุก ใช้รูปแบบการบริหารจัดการศึกษา แบบมีส่วนร่วมบูรณาการกับหลักธรรมแห่งความสำเร็จ อิทธิบาทสี่ และขับเคลื่อนด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ร่วมคิด ร่วมวางแผน แพลน เมื่อได้รับมอบนโยบายการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตหนึ่ง ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติดังนี้คือ หนึ่ง สร้างความตระหนักในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง ประชุมชี้แจงคณะครูให้ทุกคนได้เข้าใจและมีส่วนร่วม ในการขับเคลื่อนนโยบายการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสู่การปฏิบัติ สาม มอบหมายภาระงาน จัดทำคำสั่ง ให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับผิดชอบงานตามความถนัด ความรู้ความสามารถของครูแต่ละคน ขั้นตอนที่สอง ร่วมทำนำไปใช้ ดู มีวิธีดำเนินการดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง ดำเนินการวิเคราะห์ผลการทดสอบ โอเน็ต ในปีการศึกษาที่ผ่านมา สอง จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสถานศึกษา สาม จัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ระหว่างผู้บริหารกับคณะครู สี่ ออกแบบโครงสร้างรายวิชา และจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัด ขั้นตอนที่สาม รวมพลังประสานใจ เช็ค คือการติดตามตรวจสอบด้วยวิธีการดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง โรงเรียนดำเนินการนิเทศติดตามโดยผู้บริหารและครูฝ่ายวิชาการของโรงเรียน ตามคู่มือและปฏิทินการนิเทศ สอง ประเมินผลผู้เรียนโดยใช้แบบทดสอบ Pre-โอ เน็ต สาม รายงานผลการนิเทศติดตามตามกลุ่มสาระและมาตรฐานตัวชี้วัด ขั้นตอนที่สี่ ร่วมแก้ไขพร้อมพัฒนา แอค มีวิธีดำเนินการดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง สรุปผลการดำเนินงานตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง ยกย่องชมเชย การทำงานของคณะครู มอบเกียรติบัตรในความสำเร็จ สาม สร้างขวัญกำลังใจให้รางวัล ความดีความชอบแก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการดำเนินงานพัฒนางานวิชาการ ตามกระบวนการขั้นตอนดังกล่าว ส่งผลให้สถานศึกษาเกิดคุณภาพ ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ผู้เรียนมีคุณภาพ นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ได้รับรางวัลในการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง ครูมีคุณภาพ ครูมีแผนการสอน มีการผลิตสื่อ และจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย ส่งผลให้คณะครูได้รับรางวัลในการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ จังหวัดสุโขทัย สาม สถานศึกษาคุณภาพ สถานศึกษามีสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ มีสื่อเทคโนโลยี มีความพร้อมในการให้บริการ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล เกียรติบัตร เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติ การศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สี่ ชุมชนคุณภาพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุน จัดหางบประมาณ เช่น จัดทำสลากการกุศล และครูภูมิปัญญาท้องถิ่น มาให้ความรู้ทักษะอาชีพแก่นักเรียนอย่างต่อเนื่อง ผลสำเร็จของการจัดการศึกษาด้านวิชาการของโรงเรียน เกิดจากการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมคิดร่วมวางแผน ร่วมทำนำไปใช้ รวมพลังประสานใจ ร่วมแก้ไขพร้อมพัฒนา ซึ่งจะนำความสำเร็จและความยั่งยืนให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุกตลอดไป สวัสดีครับ